ช่วยค่ะ
โอโอ้ย
คุณป้าเป็นอะไรคะ
ปวดเข่านะสิ
มีสิทธิ์เป็นกันได้ทุกคนแหละครับ เพราะสาเหตุเนี่ยเกิดจากการเสื่อมสภาพตามธรรมชาติของกระดูกและกระดูกอ่อนผิวข้อนะครับ
มันอาจจะไม่หายขาดนะคะ แต่จะทำให้อาการดีขึ้น แล้วก็ชะลอความเสื่อมของข้อเข่าได้ค่ะ ยังไงก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของตัวเราด้วยนะคะ ที่จะบริหารแล้วก็ควรระวังพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆนะคะ
จ้า ขอบใจมากนะจ้าพยาบาลไม้
คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
จากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโก้ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมาก เมื่อเร็วๆนี้แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเข่า มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง ยี่สิบ คน ในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ
ทราบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเพราะอะไรฮะ
อืมมันมันปวดอะค่ะมันเจ็บ
อืม
ขับรถก็เจ็บ
โอ้
ขับรถก็เจ็บบางครั้งปวดมากเวลาเมื่อก่อนมันจะเป็นมันไม่ใช้เกียร์ออโต้
แสดงว่าเจ็บนี่ไม่ใช่เข่ามันมาถึงต้นขาเลย
ใช่ค่ะ
อืม อืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วไปหาหมอไหมครับ
ไปค่ะ
คุณหมอบอกว่า
เอ่อคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อม
อืม
ก็เอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์แล้วก็เป็นข้อเข่าเสื่อมจริง
แล้วคุณหมอฟันธงไหมครับว่าจะรักษายังไงให้หาย
ๆก็เขาบอกว่าให้ออกกำลังกายตรงข้อเข่า
อืม
นะคะเขาก็บอกวิธีมาแล้วก็ห้ามนั่งพับเพียบอะไรทั้งหลายแหละที่เป็นสูตรของเขาเลย
ครับครับ
ก็ปฏิบัติตามนั้น
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
นะคะก็ดีขึ้นบ้าง
อ๋อ
ดีขึ้นบ้าง
เออก็คือเลี่ยงอะไรที่มันจะทำลายข้อเข่าเห็นบอกมีนิ้วข้อนิ้วอักเสบด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะข้อนิ้วมืออักเสบ เป็นค่ะคือตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะแข็ง มันจะกำจะแบนี่จะลำบากมาก
อืมอืม
แต่ตอนนี้ไม่เป็นละค่ะ
ไม่ล็อกแล้วว่างั้น
ไม่ ไม่เคยไปไม่ใช่เป็นนิ้วล็อกนะคะ
อ๋อ
มันแค่แข็ง
มันเกร็งเกร็งกลางกลางไม่สุด
กำไม่สะดวกใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาจะกำก็คือปวด
ใช่ค่ะมันจะเจ็บ
มันจะเจ็บอ่าฮะ
มันจะเจ็บ แต่ตอนนี้หายแล้วค่ะ
แล้วผมว่าอาจารย์สัมพันธ์เป็นคนแนะนำอาจารย์หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าตอนตอนแรกเชื่อไหมฮะ
เชื่อไหมเหรอคะ ก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วคะก็ต้องเชื่อตุลาห้าเจ็ด
อืม
ที่รู้จักงานวิจัยของของอาจารย์ใช่ค่ะ
อาจารย์พิเชษฐ์อ่าฮะ
ก็พอได้ก็สั่งจากผอเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็รีบทานเลย
แล้วผลกี่วันรู้สึก
ประมาณมาจะรู้สึกตรงข้อนิ้วมือก่อน
ครับ
ข้อนิ้วมือประมาณสิบห้าวัน
อืม
นะคะดีขึ้นเลยไม่กลับมาเป็นอีกเลย
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เป็นอีกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะไม่เป็นอีกเลย
โอ
อันนี้ยืนยันได้นะคะ
้
ยืนยันได้
เพราะว่านิ้วมือนี้ถ้าเจ็บไปเนี่ยมัน
มันทำงานก็ลำบาก
เดินก็เจ็บ
หัวเข่าก็เจ็บ
หยิบของก็เจ็บ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออทำอะไรก็ไม่ได้นี่มันทรมาน
ทรมาน
เออแล้วแล้วกับหัวเข่าภายในเมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่า
หัวเข่านี่ประมาณ ประมาณยี่สิบกว่าวันได้ไหมคะ
เออ
หลังจากที่ทานแล้วนะคะประมาณยี่สิบกว่าวันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืม
เดินได้มากขึ้น
ครับ
ค่ะ แล้วก็เดิน
ตอนนั้นยังสอนอยู่ด้วย
สอนค่ะตอนนี้ก็ยังสอนอยู่
ตอนนี้ก็ยังสอนก็คือยังไม่เกษียณว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
จากเดิมนี่คือเดินขึ้นเดินลง
เดินขึ้นเดินลงก็ปกติทุกวันนี้ก็ต้องขึ้นไปชั้นสอง
ครับ
ค่ะ
แต่ความรู้สึกมันต่างกัน
ต่างค่ะ เดินขึ้นปกติ แล้วที่สำคัญที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณวันที่สี่ค่ะ
ครับ
พานักศึกษานักเรียนไปทัศนศึกษา
อืม
สวนนงนุชก็ต้องเดิน
อ่าอ่าฮะ
ค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นก็เข้าห้องน้ำไปเจอห้องน้ำแบบยองๆนั่งได้ค่ะทดลองตัวเองด้วย
โอ้โห เป็นของขยาดของ
ใช่แต่เอ๊ะตอนแรกจะเข้าหรือไม่เข้าดี ก็เอาเข้าดีกว่าทดสอบตัวเองปรากฏว่านั่งได้สุดเต็มร้อย
อืมอืมอืม
ขึ้นเองโดยไม่ต้องมีอะไรเกาะเลยนี่ยืนยันได้
เออ โอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะครับเออ
จริงๆค่ะ ทำอะไรได้เดินได้ไกลได้มากขึ้น
ครับครับแข็งแรงขึ้นไหมฮะ
ดีกว่าปกติแข็งแรงค่ะ
แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับแหม่ก็น่ายินดีมากครับขอบคุณมากครับคุณสุภาพรครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเปิดเผยวัยอายุได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
สามสิบ
เจ็ดแล้วค่ะปีนี้
สามสิบเจ็ดทราบสาเหตุไหมว่าทำไมตัวเองเป็นข้อเสื่อม
ก็ทำงานหนักค่ะ ยกของหนัก
หนักแค่ไหนฮะ
หม้อข้าวสิบโลอะค่ะ ยกคนเดียว
ฮะ หม้อหุงข้าว
ใช่ค่ะ
สิบกิโล
ใช่ วันละสองหม้ออะค่ะ
วันละสองหม้อ
เช้าเช้ากับเที่ยง
เป็นคุณอ้อทำอาชีพอะไรฮะ
ค้าขายค่ะที่บ้าน
ค้าขายก็ขายข้าวขายอาหารถูกไหมฮะ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ก็จะต้องเป็นคนหุงข้าวแล้วก็ต้องยกเงี้ยเช้า
ค่ะ
สองหม้อ
ค่ะ
ทุกวัน
ทุกวัน
เป็นเวลากี่ปีฮะ
ก็น่าจะสักประมาณ หกเจ็ด เดือนเองค่ะ
หกเจ็ดเดือนนั่นคือตอนนั้นก็คือทำงานเต็มที่เลย
เต็มที่
นอกจากหุงข้าวแล้วผมว่าต้องมีทำกับข้าวอีก
มีค่ะ ยืนด้วยค่ะ ยืนนาน แล้วตัวเองรู้สึกว่าเป็นคนที่ลงน้ำหนักข้างขวาเยอะ
กี่ชั่วโมง
จะยืน ยืน
ยืนทิ้งน้ำหนัก
ทิ้งน้ำหนักหาหมอค่ะ หาคุณหมออยู่
แล้วคุณหมอแนะนำบอกว่า
ก็คุณหมอบอกว่า หมอนรองกระดูก สึกค่ะ คือว่า
หมอนรองกระดูกสึก
ใช่
ก็คือพูดง่ายๆมันจะมีกระดูกอ่อนอีกชิ้นหนึ่งซึ่งอยู่ขั้นระหว่างกระดูกแข็งๆสองท่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยมันสึก
มันสึก เหมือนกับมันไม่มีเลยอะค่ะ
มันเลยทำให้รู้สึก
ข้างขวานี่คือเอ็กซเรย์ดูแล้วว่าคือไม่มีเลย จะรู้สึกเจ็บปวดปวดร้อนหัวเข่าตลอด เพราะว่ากระดูกมัน
อ่า ปวดบวมร้อน
ใช่ ปวดบวมร้อน
แล้วบรรเทาด้วยอะไรตอนนั้นนะ
ก็ทานยาคุณหมออะค่ะ แต่ว่าคุณหมอว่าคุณต้องพัก
อืม
ถ้าคุณไม่พักคุณก็จะไม่ไม่ดีขึ้น
ให้พักได้ยังไงอ่ะ
แต่อาชีพเรามันพักไม่ได้
เออขายของหรือว่าทำมาหากินทุกวันบอกคุณหมอไหมครับว่าถ้าไม่พักทำไงอ่ะ
ใช่ เออ แล้ว ก็คุณหมอก็บอกก็อยู่ที่คุณ <chuckles> อยู่ที่คุณแล้วค่ะว่าคุณจะจะรักษาตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันจะไม่หาย
มันก็จะไม่หาย มันก็จะปวดบวมไปเรื่อยๆ
ใช่
มีวิธีรักษาอย่างอื่นไหมฮะนอกจากพัก
ก็มีนวดแผนโบราณค่ะ <chuckles>
มันก็ปลายเหตุนะ
ใช่ค่ะ
มันก็แค่คลายความรู้สึกเมื่อยหรือปวด
เมื่อย ใช่ใช่ใช่ค่ะ
บวมไปได้ เออผ่าตัดได้ไหมตอนนั้นปรึกษาไหมฮะ
ก็คุณหมอบอกว่าลองลองลองทานพวกแคลเซียม
อืม
ลองดูก่อนว่าจะมีกระดูกอ่อนเกิดไหม
คือเสริมเข้าไป
ค่ะ เพราะว่าคุณอายุยังน้อย
นั่นน่ะสิกำลังสงสัยว่าอายุแค่สามสิบกว่าไม่น่าที่จะเสื่อมหายไปเร็ว
ใช่ค่ะ ใช่
เอ่อตัดสินใจยังไงครับตอนนั้นงานก็ต้องทำ
ก
ร่างกายก็ต้องเอา
็ ก็ทนก็ทนนะคะตอนแรกก็ชั่งใจอยู่อะค่ะว่าไม่ไม่อยากทานมันจะไหวเหรอ
มันจะไหวเหรอ เออ
ยาหมอยังไม่ไหวเลยแล้วเราแล้ว
เออ เออเออ
และอันนี้คืออะไรมันจะไหวเหรอ
อ่าฮะ
ลองก็ลอง
เออเออ
เพราะว่ามันเจ็บปวดทรมานมาก
คือนวดนวดก็แค
นวดแค่ผ่อนค่ลายค่ะผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย ไม่หายซะทีเดียว
ไม่หาย ก็
กี่วันฮะรู้สึกได้ว่าถึงเห็นความเปลี่ยนแปลง
น่าจะ สี่วันก็รู้สึกว่าตัวเองเดินลืมตัวแล้วค่ะ ลืมตัวว่าตัวเอง
เคยเจ็บ
เคยเจ็บ เคยเดินเดินลืมตัว
ทั้งทั้งที่ก็ยังยกของอยู่
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็ยังยืนทิ้งน้ำหนักอยู่ที่เข่าขวาเหมือนเดิม
ใช่
ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้เปลี่ยนอาชีพ
ไม่ได้เปลี่ยนค่ะ อาชีพเดิม
เออ
ไม่ปวด
อืม
คือว่าเหมือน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 ตัวเราเบาขึ้น
ครับอืม
แล้วก็จากกังวลตรงเข่าก็คือว่าก็เป็นธรรมชาติ
ได้กลับไปหาคุณหมอเพื่อเอ็กซเรย์ดูไอ้ไอ้หมอนรองกระดูกที่มันบอกหายไปจนแทบจะไม่เหลือแล้วนะ
ก็เราก็ไม่เจ็บปวดแล้ว ก็เลยอยากลองดูอีกทีว่าคุณหมอจะว่ายังไง แต่เปลี่ยนโรงพยาบาล
อืม อืม
แต่ก็ไม่เคยเล่าเล่าเล่าเท้าความหลังให้ให้คุณหมอฟังว่า
อ๋อลองเดินเข้าไปดูสิให้คุณหมอตรวจดูว่าเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
เราเคยเข่าเสื่อมใช่ ใช่ใช่ค่ะอาทิตย์แรกบอกว่าคุณหมอปวดหัวเข่า เขาก็เอาเคาะเคาะดูนะคะว่าเขาบอกมีเสื่อมนิดหน่อย
อืม อ่าฮะ
เราก็เอะใจแล้วว่าอืมเราเคยเป็นมากนะ
อ่า
คุณหมอบอกว่าเสื่อมนิดหน่อยไม่เป็นไร เอายาคลายกล้ามเนื้อไปทาน
ไปทาน
แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งคุณหมอนัดมาดูใหม่
อืม
อาทิตย์หนึ่งก็กลับไปไปหาคุณหมอใหม่ คุณหมอว่า อืม คุณธีรดาคุณปกติแล้วนะ
อืม
ก็เลยบอกคุณหมอขอเอ็กซเรย์ได้ไหม
เอออยากรู้
ใช่ค่ะ
อือฮะ
ขอเอ็กซเรย์ได้ไหม เอ้าคุณไม่ได้เป็นอะไรคุณจะเอ็กซเรย์ทำไม ก็บอกว่า อยากอยากดูอะค่ะอยากรู้อะค่ะ
อยากรู้อยากรู้เออ
อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
<laughs> อ่า
ก็เอ็กซเรย์ผลออกมาก็คือว่ามีหมอนรองกระดูกเหมือนข้างซ้ายปกติดี
ครับ
ก็คือว่าก็กลับบ้านไปก็เอาฟิล์มอันเก่าจากโรงพยาบาลแรกไปเปรียบเทียบกัน
อืม
ก็คือว่าปกติดี แต่ข้างขวา ข้างขวาที่ของโรงพยาบาลเก่าก็คือว่าจะไม่มีหมอนรองกระดูก
อ่าฮะ
กระดูกมันก็จะทิ่มกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันจะแทงกันใช่
อ่าฮะมันชนเกือบจะชนกันอ่าฮะ
ใช่ ตอนนี้ก็มีหมอนรองกระดูก ปกติ
โอ้เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะฮะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าก็ยังไม่มีผลิตภัณฑ์ไม่มีเอ่อ สูตรหรือยาอะไรที่จะช่วยทำให้มันฟื้นกลับมาเร็วได้ขนาดนั้นใช้เวลา
ค่ะ ค่ะ
เบ็ดเสร็จแล้ว
ก็ประมาณสองเดือนค่ะ
แค่สองเดือนเท่านั้นนะ
สองเดือน
เออ ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องท้าพิสูจน์กันนะ
สองเดือน ค่ะ
อย่างกรณีนี้อาจจะด้วยวัยที่ยังอายุน้อย
ใช่ค่ะ
การเสริมสร้างร่างกายการฟื้นฟูก็อาจจะกลับมาเร็วขึ้นก็ได้นะครับทุกวันนี้แข็งแรงดี
ค่ะ แข็งแรงดีค่ะ
ยืนทำงานได้ในเวลานานๆไม่มีอาการเจ็บละ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมมากอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณธีรดาด้วยครับ